เบิ่งพี่น้อง น้ำแฮงบ่แฮง ฝนตกแฮงหลาย น้ำฝายออกเนาะจ้ะ ค่ะ ไอ้ฝายกั้นน้ำขาดเนาะจ้ะเนาะ ตรงที่กั้นน้ำขาด ขาดออกเลยเนาะจ้ะเนาะ พุ้นนะ น้ำมาแฮงคักพี่น้องเอ้ย เบิ่งดู อันนี้เขาเจ้าเอิ้นลี ใส่หยังก่อ ใส่อีหลง ใส่ตงเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ก็วิถีชีวิตเพิ่นใส่หาปลาเนาะจ้ะ ดักปลา แต่ว่าตรงนั้นมันขาดออกเนาะจ้ะเนาะ ขาดออกกว้างใหญ่มากเลย เบิ่งนี่ น้ำแฮงแฮง วิภาพรก็บ่กล้าเข้าไปใกล้เนาะจ้ะเนาะ ต้องยืนดูไกลๆ เนาะจ้ะ น้ำแฮงคักพี่น้อง พุ้นนะ อันนี้จอกเนาะจ้ะเนาะ สาหร่ายก็ได้จอก ขึ้นมาจากห้วยเนาะจ้ะ เอาขึ้นมาจากห้วย เบิ่งดูล่ะพี่น้อง นาหม่องนี้เป็นนาข้าวเด้ เป็นนาข้าวเนาะจ้ะเนาะ เสียหายหมดแล้วเนาะจ้ะ น้ำท่วม นาข้าวเสียหายหลายหม่องเนาะจ้ะ นาวิภาพรก็เสียหายคือกัน นาข้าว เบิ่งน้ำพี่น้อง ดูน้ำนะคะ